สล็อตกับนักบอลนักบอลกับนักบอลมันไม่เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ผมพูดตั้งนานแล้ว
ใช่
บางคนบอกเอ้ยมันไม่เกี่ยวกับสภาพจิตใจโค้ชระดับท็อปเขารู้หมด
อา
เอาวิธีนี้มาไม่ได้ มันไม่ใช่ฟุตบอลเจ็ดสีนะ มันอะไรเงี้ยมึงจะบ้าเหรอไอ้เรื่องที่แต่ละทีมใหญ่ๆเขามีปัญหากันเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละ
อา เออ มันก็คือเรื่อง ส ความสัมพันธ์นี่แหละการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย
เออ
อา
ใช่
ๆ ๆ
ถ้ามึงดูแต่บอลเจ็ดสีมึงก็ควรไปดูบอลเจ็ดสี หรือบอลอบต
อืม
บอลพรีเมียร์ลีกเขาก็มีแบบนี้
อืมๆ
แล้วเขาไม่ใช่เพิ่งมีเขามีมานานแล้ว
อืมๆ
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเนื้อเดียวกัน คุณต้องขมวดให้ได้
อืม
คุณเป็นโค้ชเนี่ย มึงจะระดับท็อปมึงก็เจอปัญหาเหมือนกันไอ้ที่โดนไล่เนี่ยไม่ระดับท็อปเหรอ
อืม อืม ๆ
เราบอกว่ารู้ทุกอย่างแล้วโดนไหมล่ะก็โดน เทนฮากก็โดน
อืม
อ่าโซชาก็โดน ของแมนยู Liverpool เนี่ยสล็อตเพิ่งได้แชมป์ใหม่ๆ ก็กำลังเจอปัญหานี้
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่ามึงจะลากย่าหรือระดับท็อปเนี่ยคำว่าเนื้อเดียวต้องทำให้ได้ คุณมีทฤษฎีเต็มกระเป๋า มีปรัชญาเต็มที่เลย แน่วแน่ แต่คุณอยู่กับนักบอลเนี่ย คุณคุณหักเลยไม่ได้ คุณตั้งธงเส้นไว้
อืม มันมีความรู้สึกนะเออๆ
นักบอล ขึ้นมาไม่ได้ คุณก็ไม่ลงไปเนี่ย
อืม
มันเป็นแบบนี้
อืม
คุณดูบทสัมภาษณ์ดิ คุณไปดูเรื่องราวที่ผ่านมา สล็อตมันอยู่ตรงนี้เลยนะ
อืม
มันไม่ลงเลยนะ เอาดิ แต่คล็อปเนี่ยขึ้นลง
มีความยืดหยุ่นอยู่บ้าง มีความเป็นมนุษย์อยู่บ้างอา
อ่า ใช่ ตึงเข้มในระหว่างงานแต่พอไม่งานก็กอดคอปุ๊บปั๊บปุ๊บ
อืม อากอดคอหัวเราะพูดคุย
สิ่งเหล่านี้ผมไม่ใช่แฟนบอล Liverpool แต่ผมสัมผัสได้ เราเห็น
อืม อืม ๆ
แปดเก้า ปีเนี่ย
อืม
เรื่องนี้ก็คุยกันมาบ่อย เพราะฉะนั้นใครบอกไม่มีผลผมไม่เชื่อ แล้วทำไมเป็นแบบนี้
อืม
นี่คนละส่วนกับเหตุผลด้านฟุตบอลนะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเป็นสุดยอดโค้ชขึ้นหิ้งเนี่ย
ครับ
คุณต้องมีสองแบบ
อืม
เป๊ปเนี่ยแม่งโคตรเข้มเลย หักคือหักฟันคือฟัน ด่าคือด่า แต่เวลาที่เป็นเวลาส่วนตัวมันมี
อืมอืม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีทั้งความเก่ง มีทั้งจิตวิทยา เออ
พระเดชพระคุณต้องมี
มี พระเดชพระคุณ
อืม
ไม้แข็งไม้นวม เพราะฉะนั้นโค้ชที่ขึ้นหิ้งมันเลยมีน้อย
อืม อืมๆ
บางคนมีแค่ส่วนนี้ส่วนเดียวอยู่ได้ไม่นาน บางคนไม่มีส่วนนี้เลย
อืม
ก็ไม่ได้
อืม
มันต้องผสมผสานกัน
เพราะฉะนั้นมันคือ อะ แน่ ๆ แหละ ถ้าขมวดให้เห็นภาพนะ
อ่า
ในมุมของความเป็นองค์กร ของความเป็นทีมอะ มันไม่ควรเกิดขึ้นหรอกเรื่องแบบเนี้ย
อืม ใช่
คือคุณจะคุย คุณจะเคลียร์ คุณจะสื่อสารเนี่ย หลังบ้านได้เลยครับ
อืม
มาสิ อ้าว
อืม
จับเข่าคุยกันอะไรก็ว่าไปทำไม
อีกจุดหนึ่งก็เปรียบเทียบโคตรง่ายเลย
เออ
ซาร่าอยู่กับคล็อป คล็อปมีทั้งพระเดชพระคุณซาร่ายังตะโกนต่อปากต่อคำในสนามเลย
อา ก็ยังมีก็ยังมี ก็ยังมี
นับภาษาอะไรกับสล็อตที่คุณขีดเส้นไว้ตรงนี้
อืม ๆ ๆ
แล้วก็ไม่ไม่หืออือไม่อะไร
ดูแข็ง ๆ ดูอะไรงี้ อาๆๆ
แล้วคุณปฏิบัติกับเขาแบบนี้
อืม
มันอาจจะเป็นตัวอื่นด้วย แต่ตัวอื่นไม่กล้า
อืม
อาจจะอยู่ในวินัยอะไรก็ว่าไป
โอเค
นี่แหละ มันมันมองเห็นได้อืม
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์